สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมใน Max Game Studio นั่นเองนะครับผมซึ่ง Max Game Studio เนี่ยเขาก็ได้สร้างเกม Stick War เนาะที่เรารู้จักกันนะครับ ส่วนเกมอื่นๆก็นั่นแหละ Stick War ที่ดังๆก็ Stick War แล้วเขามีคำว่ามรดกเนี่ยนะครับ นะ ซึ่งเวอร์ชันนี้พี่จิ๊บก็ได้เล่นไว้อยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะแล้วก็ Stick War ตัวนี้นะครับตัวที่2เนี่ยนะเป็นตัวใหม่นะที่ น่าจะแบบต่อสู้แบบ PVP ออนไลน์ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ Age of War Age of War นี่ไม่เคยเล่นว่ะสองอันนี้นะเอาล่ะไม่เป็นไรแต่วันนี้ครับพี่จิ๊บจะมาเล่นตัวนี้นะ Stick War ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะฟึบเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูครับ มาแล้วเอาแล้วจะบอกว่าตัวนี้ก็ยังเป็นตัว beta นะครับซึ่งก็ยังทดลองอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ก็อัปเดตขึ้นไปอีกนะครับซึ่งในโหมดของการต่อสู้เนี่ยมันจะมีหลายๆโหมดเลยนะครับแล้วก็มีการทำ quest นะครับในแต่ละวันใช่ไหม มีระบบการ์ดด้วยนะครับในการอัปเกรดนะครับถือว่า เยอะขึ้นนะ community ก็จะไปนี่นะครับ มีการไปแบบไปดูคนอื่นเขาต่อสู้กันได้นะครับซึ่งมันใช้กึ๋นใช้สมองขึ้นเยอะเลยนะซึ่งพี่จะไม่เล่นนะครับเพราะว่าเล่นแล้วแพ้นะ เนี่ยมันจะเป็นการ์ดนะครับแล้วมันก็ต้องซื้อตัวละครใช่ไหมแล้วก็อัปเกรดเนี่ยแต่ละตัวนะ นี่นะครับ ตัวละครนี่คือ นี่รูปปั้น โอ้มีเยอะเลยนี่ครับรูปปั้นต่างๆนะ อิโมจินะครับนี่แล้วก็รูปแบบของเรานะครับว่าเราจะเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวจะลองไปเล่นให้ดูนะครับแต่ว่า มันจะมีอย่างที่บอกนะมีแคมเปญนะครับ multiplayer ก็คือไปลุยกับคนอื่นนะซึ่งเล่นแล้วก็แพ้นะครับมีแต่คนเก่งๆว่ะ single player นะครับก็ เหมือนเข้าไปลุยกับ AI bot นะว่าเราจะสามารถสู้ bot ได้ไหมนะครับ bot ก็น่าจะเก่งอยู่มั้งหรือมันจะโง่ก็ไม่รู้แต่วันนี้ครับพี่จิ๊บจะมาเล่นเนี่ยแคมเปญนะครับ King Zarek Map นะลองดูซิว่าถ้าเป็นแคมเปญแบบเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับ เรื่องราวมันมาจากการที่ข้าเชือดหัวเมดูซ่าในคราวที่แล้วนักรบสปาร์ตัน พวกแกสามารถจัดการได้หรือเหรอ <laughs> เอาละที่นี่มันที่ไหนกันไม่ต้องเป็นห่วงครับเข้ามาได้เลยครับผมท่านพระราชา เจ้าพวกนี้มันตกอยู่ในเงื้อมือของเราเลยครับ กระผมได้จับพวกมันไว้หมดแล้วครับ ไอหมอนี่ หัวเป็นธาตุไฟงั้นเหรอ ทำยังไงกับมันดีเนี่ย นี่ดูเวทของข้าซะก่อน นี่คือพลังมนต์อสูรไฟ แกอย่ามาแย้มข้านะ เจ้าหมอพวกนี้โดนจับกันหมดเฮ้ยจะรอดออกมาเหรอ เอาไงกับพวกมันดีท่านนักเวท ข้ายังคิดอยู่ว่าจะเอามันมาใช้ประโยชน์ยังไง พวกนี้มันเก่งทั้งนั้นเอาลองปล่อยมันออกมาสิมนุษย์สายสายฟ้าวะนะเฮ้ย ไอ้พวกนี้มันออกมาจากไหนวะ เฮ้ย มันเป็นธาตุดินน้ำลมไฟหรือเปล่าวะเนี่ยเอาใส่กันเองเว้ย ดินกับน้ำ ฟึบ เฮ้ยแล้วอะไรนั่นตรงนั้นน่ะแสงวาบโอ้ยปีศาจต้นไม้มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วเว้ยเฮ้ย ยังไงวะ เจ้านี่มันดึงใครออกมาจากนรกหรือเปล่า มันหนีเข้าไปข้างในนั้นหรือเปล่าสปาร์ตัน โอ้โหจะให้ผมเข้าไปลุยกันเหรอได้ เอาละและผู้ที่นำไปนั่นก็คือหัวไฟ และนั่นคือคัมภีร์เวทระดับสุดยอดอยู่ตรงนั้นถ้าสปาร์ตันเอาไปได้แล้วก็ท่านจะเก่งมากเอาเลยเอาไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ข้าได้แล้วขอดูเลยเถอะมันคืออะไรตาวาวเลยเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันจับ พระราชาไปแกไม่ได้มีโอกาสดูและฉันจะจับแกเป็นตัวประกันเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่จะไฟอยู่ข้างหลังเอามาดิ สักฉัน โชเชโชเชโอ้โหนี่จังหวะนี้ ดึงเยอะกันและเกิดการระเบิดขึ้น ดินน้ำลมไฟเจ้านี่ได้รับบาดเจ็บแต่มันก็ได้พลังคัมภีร์ไปว่ะเฮ้ยขาดหรือเปล่า เอาแล้วเว้ยพวกเราทนไม่ไหวมีอย่างคนละครึ่งลุยฮะ มีคนละครึ่งว่ะ พลังธาตุทั้งหลายโอ้โหลืมตาท่านเป็นไงบ้าง เราก็มีอยู่อีกหน่อยนึง มันหนีไปหมดเลยครับท่านทำไงดีล่ะ โอ้นี่แบ่งเป็น3ฝ่ายเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยของเรามีชิ้นหนึ่งไอ้พวกนั้นมีอีก2ชิ้น อ้าว เรื่องราว Stick War ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วอ๋อ3ชิ้นนี่ไง เอามาต่อกันเราต้องเก็บให้ได้ นี่ เอาละเริ่มจากการ คลิกที่ อ๋อนี่เปลี่ยนว่าจะเอา แร่หรือว่าเอาเงินเอาฉันจะเอาเป็นแร่แกเก็บแร่ ดีแล้วล่ะทีนี้ เรียกเอาคนเหมืองออกมา นี่ก็ไม่ใช่ <laughs> ใส่พลัง ทีนี้ สร้างนี่นะ Trains Army ให้สร้างอาชิดอนอาชิดอนก็คือ นักธนูใช่ไหมหนึ่งตัว แล้วก็ Sword Rush ใช่ไหมสองตัว โอเค ผมจะสร้างสองตัวนะ ตอนนี้โอ้โหไอ้นี่มัน ไวกันยังวะ วิ่งไปแล้ว โอเค ได้สองตัวแล้วฮะ เรียบร้อยทีนี้เลือกที่นักธนูของเรา หลังจากนั้น ยังไงวะเนี่ย ออกกดบังคับเหรอ shoot arrow มาเลย ตั้งธนู โอ้ยทางนี้ทางนี้ ยิงดิวะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ อย่างงี้ ต้องยิงแรงๆแบบนี้ โอ้โห ไอ้เวรนี่นี่นะ กลางหัวดิ ทีนี้กดปิดไปยังไง ยังไงต่อ เลือกโจมตี เอาแล้วเลือกการโจมตี อ๋อโอเค ไอ้พวกเวรนี่มันอยู่ไหน ไอ้พวกสีแดง เราต้องสร้างกองกำลัง destroy แล้วก็ต้องทำลายป้อมนี่แน่ฆ่ามัน ไอ้แน่มันอ่อนกว่าเรา โอเค เฮ้ย มันบุกมาเอ้ย อะไรวะเนี่ย new treat โอเค อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็คือสติกเกอร์ wax นี่ไหม การโจมตีโดยใช้ลักษณะของ เขาเรียกอะไรนะ เคียวเคียวเกี่ยวหญ้า เอาเลยนักธนู เฮ้ย ตายว่ะ เฮ้ย บ้าบอแล้ว เราต้อง สู้กับมัน เอ้ย เรียบร้อยไอ้บ้าเอ้ย กลับไป เน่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 มันยืนอยู่นี่เว้ยใส่เลยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วกระโดดใส่เลยนี่นะโดน เฮ้ย โอ้โห2 รุม 1โดนยิงด้วย เอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห มาแล้วว่ะ นักธนูฉัน นักธนู ยิงคนเก็บแร่มันก่อน ยิงไอ้นี่ก่อน โอ้โห ป้อมมันมีว่ะ เอาละทีนี้ละฉันรวบรวมกองกำลังพลได้ถึงสุดยอดแล้ว นักธนู นักดาบของเรา เตรียมพร้อม ได้นะนักธนูอีกตัวหนึ่งจะบุกแล้วนะ อ้าว พวกเราเตรียมตัว ตอนนี้มีนักดาบ5นักธนู3มาแล้วว่ะ ขอนักดาบอีกตัวได้ไหม มันวิ่งมาแล้วว่ะ มันวิ่งมาแล้วก็ไปเลยพวกลุย ไอ้นี่มาอีกหนึ่งตัวตามตูดมาเลย กองกำลังของเราทัพแม่ทัพแบล็ก ทัพแห่งความดำมืด พวกแกไอ้พวกเคียวตายซะ ดูสิมันมีอยู่ตัวเดียวโอ้โหเรียบร้อยแกเสร็จฉัน ตะนั่นนี่นะเอาดิ ไม่เอาคนมาสู้ฉันจะตัดกำลังแกด้วยการฆ่าคนเก็บ แร่ของแกซะแกก็ไม่เหลืออะไรแล้วนี่มันป้องกันฐานแกพลาดแล้วไอ้โง่ทำลายฐานมัน ไอ้นี่เว้ย ทำลายฐานมันก่อนไอ้นี่ช่างมันเรียบร้อย เย้า ไง สบายสบายฮะด่านที่หนึ่ง เริ่มการเดินทางต่อสู้แบบนี้ทำได้สวยงามมาก เอาละ chapter ที่1ปี 671ตอนนี้ Boost Light Unit Attack and Movement ไอหมอนี่มันหัวเพลิงเมื่อกี้หรือเปล่า ใส่เข้าไป และเราเจอสมบัติด้วย โอ้ นี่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  tutorial เรียบร้อยแล้วและอันนี้เป็นของจริงแล้วล่ะ ไม่มีการออมมือออมเท้าใดๆทั้งสิ้น โอ้ นี่ระบบอะไรเนี่ย อ๋อ เงินเงินหรือ แกจะให้ฉันซื้อแต่แกเป็น beta อยู่นะ ถ้าน้องๆดูเยอะใครจะซื้อ แต่ตอนนี้ใครยังไม่ซื้อ โอ้โห มีการอัปเกรดเคียวด้วยว่ะ น้องๆ อย่างเท่เลยนะ อ๋อ นี่นักธนูเราตอนนี้ อ๋อ เราไม่มีเพชรด้วย โอ้ ถ้าเราอัปเดต อัปเกรดอาวุธของเราได้สุดยอดดาบแบบนี้ อันนี้คือนักธนู โอ้โห นี่ดิ เนี่ย ดาบอันเนี้ย ซื้อได้ไหม purchase อ๋อ เราก็ต้องมาซื้อคริสตัลแบบนี้ เอาละเอาละโอเค ถ้าน้องๆดูเยอะเดี๋ยวจะซื้อให้ดูนะ ตอนนี้ไม่มีใครดูเว้ย เล่นไปก่อน
It's an ambush.
เอา
We're being attacked by a tribe known as the Voltaic Revolt.
เอาเลยเสร็จสมุด การ โจมตีครั้งนี้พวกเราจะต้อง
We thought they were a myth. Survive the attack until sunset.
เอาชีวิตรอดจนถึงพระอาทิตย์ตกอ้อ นี่เป็นการ survivor ใช่ไหม ได้ โอเค ด่านนี้ไม่ได้บุก แต่เป็นการเอาชีวิตรอดงั้นเหรอ We are being attacked โอ้โหมันมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้ป้องกัน ฐาน
Man the fort.
เข้าอยู่ในฐานก่อนพวก มันมาว่ะ เฮ้ย มายัง เฮ้ย เข้าก่อน เฮ้ย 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 นักธนูมา นักธนูมา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมาใส่ฐานเราก่อนเลย น้องๆออกไปไม่ได้ โอเค let's get mining อ๋อเก็บต่อโอเค
Defend.
เอาแล้วพวกแก อย่าออกไปบุกนะเว้ย อย่าไปบุกเด็ดขาด อ๋อคริสตัลไม่มี โอ้โห คริสตัลไม่มีด้วย มา โอ้โหสองตัวว่ะ เรื่องอะไรเราจะกลัวมันล่ะ กลับ
Man the fort.
<laughs> เรื่องอะไรจะแลก ไอ้บ้า มันไม่เนี่ย มันใส่นี้มา มันใส่เวทมา นักธนูฉัน ป้อมฉันไม่พังง่ายๆหรอก ไอ้พวกโง่ นี่แน่ เสร็จเรา โอเค ออกไป
Defend.
เอานักธนูออกมาดีกว่า เวลาตอนนี้ เหลือ27 วิเข้ามา เข้ามา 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 แกทำได้แค่นี้งั้นเหรอ ไม่มีทาง หลบก่อนเว้ย
Man the fort.
<laughs> เอาละ ซัดมันดิ กลัวอะไรล่ะ มาดิเฮ้ย ลุยแม่งเลยไอ้เวนไอ้นะลุยมัน
Forward.
กลัวอะไรวะ ไอ้นะไอ้นะแจ๋ว ทำลายรูปปั้นสปาร์ตันนั่นเองงั้นหรือ โอเคได้สิมาเลย โอ้โห destroy the enemy statue เอาวะเฮ้ย เอาละนักนูมาอีกหนึ่งตัวสิ นักดาบหนึ่งอ้าวตัง <laughs> เอาช่วยหน่อยเว้ย ตอนนี้ ยังไม่มีใครบุกมาเช่นเดียวกันกับ ทีมงานของเราก็คงจะไม่บุกใคร นี่ไงเอาตังไม่พออีก โอ้โหช้ามากเฮ้ยใครมา โอเคสเปียร์ตันมาแล้ว เอาละพลังการโจมตีตัวนี้ฮะ10บวก 5L คืออะไรไม่รู้นะใช้เวลา17วิ โอเค ไหนวะ สเปียร์ตันฝั่งนู้นหรือเปล่าหรือฝั่งเรา ฝั่งนู้นเหรอมั้ง ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเราจะพอบุกไหวไหมแต่ว่า คิดว่า เราควรจะเฮ้ย หลบก่อนไอ้หมอนี่มันมาแบบรุนแรงมากไอ้บ้าเฮ้ยอุ้ย ใส่ป้อมหัว ไอ้แน่เอาดิสเปียร์ตันไอ้หมอนี่หอก หอก มีหอกคิดว่าเก่ง ชะเอิงเอ้ยเรียบร้อยสิ เอาละสเปียร์ตัน คิดว่าเก๋าออกมาคนเดียว อ่าฮะ เอาอะเฮ้ยเฮ้ยนี่วิดพื้นโชว์มือเดียวโอ้ยไง เอาแล้วเอาแล้วพลังหมดแล้วดันกดใช้ไปเรื่อย เอาแล้ววะ เตรียมตัวเราสปาร์ตันนักรบทั้งหลาย เตรียมตัวลุย กับไอ้พวกเสงเคร่งพวกนี้ไอ้พวกไม่มีวัฒนธรรม เตรียมตัว บุกเข้าใส่ประจันมานพวกมันให้เละเทะ เอาแม่งเลยยาย มาแล้ววะ เอาแล้วกูเป็นบ้าแล้วโว้ยนี่นะพลังบ้า ไอ้นะมาดิว่าสปาร์ตัน ตัวเดียวกลัวอะไรเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีกับดักกับดัก กับดักเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ tower อ๋อเรายึดได้ โอเค ยึดได้ก็ลุยต่อไปลุยต่อไป ลุยต่อไป อย่าได้กลัวอย่าได้กลัว มาวะเฮ้ยโอ้โห เพิ่มพลังเฮ้ยท้องฟ้ามืดเอาเฮ้ยแท็บ เอา ตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เราเสียเปรียบตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นเราเสียเปรียบ <laughs> ฆ่ามันก่อน เอาดิว่าป้องกันเหรอ เอาบ้านก่อนละเอาบ้านมันก่อน มันมีคนป้องกันคนเดียวเสร็จดีแบบนี้ เสร็จเราเสร็จเราไม่ต้องกลัวเสร็จเราไม่ต้องกลัว แตกก่อนแตกก่อนธนูนักนูฉันเยอะโอ้ยเฮ้ยมันมาว่ะแต่ไม่ทันหรอกแกสร้างไม่ทันฉันหรอก เฮ้ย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 ยิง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  เฮ้ยกลับปราสาทกลับปราสาทชิบหายแล้ว กลับ หนีเก็บหางจุกตูดไอ้บ้าเอ้ย แกคิดว่าฉันยังไงวะ เฮ้ย กลับลุย ไอ้พวกบ้าเอ้ยเดี๋ยวพวกแกหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่ดูสภาพ เอาละเอาละ ขออีกทีเว้ย ลุยอีกทีพวก เอามันให้ตายไปข้างหนึ่งเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะสปาร์ตันมาว่ะ เออมาดิ มาดิวะสปาร์ตัน สปาร์ตันมาดิวะนี่นะ เฮ้ยยึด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  ยึด ยึดคืนยึดคืน เออยึดคืน ลุย เออลุยลุยลุย นี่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 ไอ้นะ เฮ้ยพลังสายฟ้าฟาด พลังบ้าอะไรนะกูเป็นบ้าแล้วเว้ยยิงมันเข้ามาดิในสายฟ้าใส่ สายฟ้า ใครตายก่อน มาดิวะโอ้โหสปาร์ตันมันแข็งแกร่ง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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  เอาวะเอาวะนักนูเราเยอะ นักนูเราเยอะไม่ต้องกลัวยิงใส่ มันป้องกันอยู่ เอาเลยแถวหน้าทับหน้าดูนี่ไงจะทานลูกศรเหรอนี่ไง เอาคนก่อน เฮ้ยยิงฐานมันดิวะ ยิงฐานมันดิไอ้บ้า เรียบร้อยโรงเรียนสปาร์ตัน ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่สเปียร์ตันสปาร์ตันเลยวะ เราได้มาแล้วครับน้องๆสเปียร์ตันนักรบหอกแห่งตำนานความแข็งแกร่งนี้ไม่ใช่ใครก็ได้มาง่ายๆมาแล้ว unlock มาแล้วว่ะปึ๊บอยู่นี่ unlock ก็โอเคครับประมาณนี้นะพี่จิ๊บก็เล่นโชว์ก่อนนะครับสำหรับเกม Stick War นะเวอร์ชั่นนี้นะครับเป็น beta อยู่ใครอยากเล่นก็ลองโหลดมานะครับซึ่งคิดว่าทดลองทำเนี่ยน่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละมีอัปเดตด้วยนะครับพี่จิ๊บเพิ่งอัปเดตไปนะแล้วก็มันก็มันดีนะส่วนใครอยากลองไปเล่น PVP หรืออยากจะมาลองกับพี่จิ๊บก็ได้นะครับแต่ว่าพี่จิ๊บขอเตือนไว้ก่อนนะว่าถ้ามาเล่นกับพี่แล้วแพ้ก็อย่าร้องไห้กลับบ้านไปฟ้องแม่นะครับผม <laughs> เอาละคลิปนี้ต้องไปแค่นี้ครับสำหรับใครที่เป็นแฟน Stick War ก็ คอมเมนต์กันได้นะครับหรืออยากให้เป็นเล่น Stick War ตัวเดิมก็แจ้งได้นะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะไปเลยครับ